เขาจับของได้อันนี้ดูดิแบบอันไหนจับหนูจับมือหนูสิ ดุยคือสุดปะสายเยอะ
บางคนจับไม่เป็นมันจะมือจะเป็นอย่างนี้ มืออ้อนปลูกเปียกนะแค่นี้ลุบ
ไม่
จะลบกันแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โหเท่ซะไม่มี
ตอนที่ตีไก่เนี่ยก็เราจะเห็นฉากเนี้ย
สวมใส่สิ่งนั้นอยู่จริงๆอะเนาะ สุดยอดมาก กราบในฝีมือที่แบบว่า
ค่ะ ด้านหลังนี่เราก็
หาตัวจับไม่ได้แล้ว
ด้านหลังนี่เราก็ปักนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวดู โอเคค่ะเราก็ยังอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าเรื่องราวมันเยอะมากจริงๆอยู่3วันก็ไม่จบเพราะว่าแบบ detail ของ detail ใน detail นะคะยังมีอยู่เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะให้พี่สุธีได้เชิดหุ่นเหล่านี้ให้ดูว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะ mechanic ที่เราอยากจะให้ทุกคนได้ดูว่าหุ่นที่นี่ไม่เหมือนที่ใดในโลกจริงๆค่ะไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Inside Art วันนี้ยังต่อเนื่องนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ
อยู่ที่ มูลนิธิอาจารย์จักรพันธ์นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เจอพี่สุธีนะคะ ผู้เชี่ยวชาญช่ำชองในการชำนาญในการเชิดหุ่น แล้วก็หนึ่งในความชำนาญของเขาแล้วกัน เพราะว่าช่างทุกคนในบ้านนี้ ทุกคนต้องเชิดหุ่นเป็น
ต้องเชิดหุ่นครับถูกต้อง
ทั้งที่ไม่เคยเรียนรำเรียนแรมอะไรมาก่อน
ไม่เคยครับเขาจะบอกคนไม่เป็นลำอ่ะก็จะเก่ง เก่งก็จะแบบฝึกง่ายกว่าคนที่เป็นลำด้วยว่าคนที่เป็นลำเนี่ยท่าเทิมจะออกแต่หุ่นมันไม่ไป
ค่ะ หรอ
ใช
โอ้ค่ะแต่ทีเนี้ยที่ตอนนี้พี่จุธีถือหุ่นให้อยู่ก็คือต่อเนื่องจากคลิปที่เราที่พี่ต๋องเล่าเกี่ยวกับตะเลงพ่ายแต่เรายังไม่ได้เห็นการขยับเขยื้อนแล้วก็การมูฟเมนต์ก็เลยขอให้พี่สุธีมาเชิดให้ดูหน่อยทั้งที่พี่สุธีเนี่ยคือทำอย่างอื่นด้วยนะงานศิลปะวาดปั้นทุกอย่างแล้วก็ทุกคนที่บอกว่าที่นี่จะต้องเชิดหุ่นเป็นด้วย
่ ใช่
นะคะเพราะว่าเราสร้างหุ่นแล้วเราก็จะรู้ว่าความงดงามของเขามุมไหนอะไรยังไงเกี่ยวไหมพี่
ก็มันก็เกี่ยวนะแต่ว่าอาจารย์ก็จะบอกว่าคนที่ เขียนรูปก็จะมีระเบียบ
อืม
มีระเบียบมีอะไรนิดหน่อยแต่ข้อดีของที่เป็นงานศิลปะงานไทยๆเนี่ยบอกให้เขียนกอไก่ก็กอไก่
อืม
ไม่ใช่แบบศิลปินนะฮะ
อ๋อโอเคเขาก็เรียกว่ามันอยู่ในขนบมันก็เลย
ใช่ใช่
มันเหมือนเราเข้าใจอะไรแบบนี้ง่าย
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ก็รู้สึกว่ามันยากเพราะว่าดูกลไกต่างๆแล้วเดี๋ยวให้พี่สุธีแนะนำ
อืม
ตัวละครตัวนี้ก่อนใครอะไรยังไง
อันนี้เป็นมหาอุปราชครับมหาอุปราช
ค่ะที่ชนช้างกับพระนเรศวร
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ในเรื่องตะเลงพ่ายนะคะ
มาตัวนี้ตัวเอกที่ก็จะเป็นตัวที่อาจารย์เชิดเป็นหลักเลย
ทุกอย่างที่เราเล่ามาเนี่ยพอมันมาประกอบเป็นการร่ายรำแล้วก็การขยับเขยื้อนความงดงามมันจะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้ตัวโกก็จะมีความเกรี้ยวกราดนิดนึง
อ๋อนี่เขาเป็นตัวโกงใช่ไหมแต่หน้าเขาหล่อมากอ่ะ
ใช่ ใช่หน้าเขาหล่อเลย
ก็ต้องมีจังหวะจะพี่ไม่ได้เรียนรำมาก่อนเนาะ
ไม่ได้เรียนรำเลยครับแต่ว่า
นี่คืออาจารย์สอนเราเหรอ
อาจารย์สอนเป็นแบบว่าห้ามออกจาก จากนอกที่แกสอนห้ามตีท่าเอง
ต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะอย่างเช่นท่า
สะบัดแค่ไหนสะบัดแค่นั้น
ใช่แค่นี้
เพราะว่าจริตหุ่นมันจะเกินใช่ไหมพี่
แค่ตีไก่ ใช่ใช่ครับ
จริตคืออาจารย์มองแล้วว่าจริตหุ่นมันต้องประมาณนี้หันซ้ายหันขวาสะบัดแขนแล้วก็ตัวนี้ไฮไลท์ก็คือที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า สามารถเอามือจับดาบแล้วชักออกมาจึกแบบนี้ที่เมื่อกี้เปิดตัวมา
ใช่ครับ ใช่
เพราะว่าอาจารย์เขาคิดมาแล้วว่าอยากให้เป็นธรรมชาติที่สุด
ใช่มันจะมีตอนหนึ่งที่
ใช่ไหมคะ
พระนเรศวรหยิบดาบ
ค่ะ
สมมติว่าพระมหาอุปราชหันมาทางนี้ ใช่ไหมพระนเรศวรหยิบดาบไปแล้วไม่รู้ตัวปุ๊บตอนนี้อุปราชก็หยิบดาบกลับคืนกลับมา
ว่าไง จึ๊บ
แล้วก็ใส่ชึบ
แล้วดูมือนะตากล้องคือมือเขาแบบจับ เขาจับของได้อันนี้ดูดิแบบอันไหนจับหนูจับมือหนูสิ จุ้ยคือสุดปะ นี่มันคือกลไกที่มันเป็นธรรมชาติมากแปลกมากแล้วก็ดูอ่ะ
เดี๋ยวลองดู
ขยับเขยื้อน
มันก็จะยากนิดนึง
จับ ปุ๊บ แต่คนเชิดที่อยู่ข้างหลังหุ่นนะพี่ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นไง่
เนี่ย ใช แล้วก็ต้องเล็งเล็งดีๆอย่างเงี้ย
แล้วก็เสียบกลับ
เสียบกลับ เนี่ยแหละก็จะยากตอนนี้หน่อยนึงมันก็จะมีเพลงจังหวะพอดีให้มันลงกับจังหวะ
ปึ้ ง
ปุ๊บพอดีอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อย
ปล่อยมือแล้วก็สะบัดไปสะบัดมาแล้วก็สังเกตดูนะคะว่า
แล้วก็สะบัด
พอ ขยับเขยื้อนแล้วว่ามันมีชีวิต
มันก็จะมีท่าโมโหที่อาจารย์ชอบไปเล่นอย่างเงี้ย
โกรธมากฉันโกรธจริงๆ
โอ้ มองหน้าฝั่งนี้พระนเรศวรแล้วสะบัด นี่เห็นป่ะ
ไม่สนใจ
เนี่ยก็ประมาณอย่างนี้
คือมันลงตัวไปหมดเลยคืออันนี้อัญมณีแท้นะคะที่ถูกตกแต่งเข้าไปแล้วก็แบบพอโดนไฟโดนอะไรแล้วก็พอขยับเขยื้อนมันทำให้ทุกอย่างมันลงตัวเหมือนมีชีวิตแววตาก็คือมีแววตาจริงๆแล้วลองเป็นตัวอื่นที่ตัวผู้หญิงตัวไหน
ใช่ ครับ ก่อนที่จะเป็นตัวอื่นจะบอกไว้นิดนึงว่าอาจารย์ก็จะให้ ยกมือไหว้หุ่นทุกตัวทุกครั้งแล้วก็เวลาที่นักแสดงเนี่ย
ค่ะ
จะเชิดหุ่นเนี่ยห้ามยิ้ม เด็ดขาดเลยเป็นไปได้ให้เอาหุ่นเนี่ยบังหน้า
เพราะว่า
ก็เดี๋ยวคนจะโฟกัสที่หน้าคน
อ๋อโอเคโอเคเก็ตแล้วมันก็จะต้องแบบว่าบังไว้ไม่เห็นหน้าตาเราให้
เข้าใจไหม ใช่
เหลือแต่หุ่นเท่านั้นอย่างที่พี่ต๋องเล่าให้ฟังว่า
อย่างเช่นเดินเงี้ยมันก็จะมองไม่เห็นคนเห็นปะ มองไม่เห็นเดิน
ต้องแบบแค่แวบๆพี่ต้องมองแค่แวบๆใช่ไหม
ใช่ ใช่เราก็ต้องสังเกตเอาเองเท่านั้นเอง
ต้องคอยแบบว่ามีจังหวะในการเดิน ตัวนี้คือ มีชื่อไหมพี่
นี่นางระบำพม่านางระบำพม่า
ก็คือเหมือนนางรำคนหนึ่งในเรื่องตะเลงผ้าของเราก็ต้องมีแบบพวกนางสนมนางละครอะไรเนาะ
ใช่นางระบำ ใช่ ใช่ คือก่อนที่จะมี ฝ่ายพม่าออกมาเนี่ยก็จะมีแบบนางสนมนางละครนี่แหละมาให้ความบันเทิง
ค่ะ พี่แล้วอย่างนี้เวลา
ครับผม
ที่เราจะเล่นเป็นตัวไหนตัวไหนเราเลือกเองได้ไหมว่าอยากเล่นเป็นตัวเนี้ย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ อาจารย์ก็จะเป็นคนคัดสรรเองว่าคนนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงผู้ชาย
เหมาะ อ่า
คนไหนคนที่แบบมีความละเมียบหน่อยเก่งหน่อยก็จะเป็นผู้หญิง
อ่า
คนมีความจริตจักร้านหน่อยก็ อีกแบบหนึ่งเป็นแบบพวกสนมกำนันกำลังเนี้ย
แสดงว่า character ของคนที่จะไปเล่นมีผล
อ่า ถูกต้อง
อาจารย์จึงจะเป็นคนคัดเองว่า สุธีเธอไปเชิดตัวนี้
ใช่
พี่ต๋องดูตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็อาจารย์จะเป็นคนคัดเอง
อ่า ใช่เหมือนคัดนางงามอะครับเหมือนนางงามเลย
ค่ะแต่ว่าพี่ก็ต้อง ทำได้ทุกท่ากับทุกตัวละครต้องฝึกใช่ไหมเพราะไม่ใช่แบบเราเล่นตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็เราก็ฝึกแค่ตัวนี้ตัวเดียวไม่ใช่อ่ะเราก็ต้องมีต่อท่ารำว่า
ต้องฝึกต้องฝึก ไม่ใช่ ใช่
ผู้หญิงเขารำก็แสดงว่านี้เราต้องรู้เรื่องวิธีการแบบท่าทางจริงๆแบบ ต่างวงเปิดตัวเศร้าร้องไห้ดีใจ
นิดหน่อยอันนี้นิดหน่อยนะครับคือบางคนก็ไม่ได้เป็นละครไม่ได้ชอบดูละครมาก่อนเลยแต่อาจารย์แกก็จะวางให้เราว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม ค่ะ อืม
ก็แกก็จะลองดูตั้งแต่อันแรกเลยตั้งแต่
ค่ะ อ่า
กอไก่ขอไข่เลย
เหมือนเป็น casting เหรอ
ใช่ตั้งแต่กอไก่ถูกต้องคือเวลาที่อาจารย์จะตรวจว่าใครแต่ละคนเนี่ยก็จะให้จับหุ่นทุกคนเนี่ยเรียงหน้ากระดาน
แบบ cast ให้พี่มาลองอ๋อเหรอใน ค่ะ
แล้วก็หัดเชิดกอไก่ขอไข่เลยเขาเรียกว่ากล่อมหนึ่งสองสามสี่คนนี้แกก็จะเริ่มดูแล้วว่า
อ่า
น่าจะเป็นผู้หญิง คนนี้เริ่มแบบว่าน่าจะเป็นผู้ชาย
จริตตัวนี้ได้
แล้วสักพักหนึ่งอ่ะแกก็จะให้ลองจับดูเท่านั้นเองแต่ทุกตัวเนี่ยทุกคนนะฮะจะ
อืม
อาจารย์อาจจะให้ลองจับทุกตัวก่อน
อืม
แล้วอาจารย์ก็จะดูเองว่าไม่เหมาะ
ค่ะ
คนนี้เหมาะคนนี้ไม่เหมาะ
แสดงว่าแต่ละตัวไม่ใช่ว่ามีตัวไหนยากกว่าหรือง่ายกว่าหรอกแต่ละตัวก็มีจริตที่เราจะต้องแสดงให้มันถึงบทนั้นใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆก็คือยากทุกตัว
ใช่ไหมเพราะว่ามันอ่ะเดี๋ยวลองพี่สุธีเชิดเป็นผู้หญิงซิ
<laughs> ยากทุกตัวยากทุกตัว
อันนี้นางรำพม่านะคะ
นางรำพม่านะครับ
ต้องแอนอกมาเลย
แอนอกอย่างนี้
เวลามีดนตรีมาเขาก็จะมีแบบ
ใช่จะแอนอกอย่างนี้
อุ๊ยมีดนตรีมา
ใช่อันนี้
<laughs> แอนอกสายหน้า
ทุกคนไม่ได้ไม่เป็นเขาก็จะนับในใจอย่างเงี้ย
หนึ่งสอง
สอง สาม สี่ หนึ่ง สองหรือว่า
สวัสดีเป็นไงล่ะเชิดเชิดด
สาม สี่แล้วก็
ี
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ เข้าใจแล้ว
อ่า
ว่าพี่สุธีบอกว่าอาจารย์เขาจะเลือกว่า
อ่า
เหมาะเราก็ต้องรู้จริต่ว่าเหมาะไหม
ใช เห็นไหม แล้วก็นี่ทุกจริงๆเลยได้ใช้แหละไหม
ค่ะตึงตึงตึง
เห็นไหม อ่า
สวยมากนะคะนี่ก็คือเป็นตัวนางระบำผู้หญิงแล้วก็นี่พี่สุธีโชว์ที่เราพาไปดูมาต้น
ประมาณนี้ อืม ตะเกียบ เนี่ยสองมือต้องจับอย่างนี้เนี่ยจับก็บิดซ้าย
ว่า แต่แล้วมือเราก็อยู่อย่างเงี้ย
ใช่บิดขวาอย่างนี้
คือใช้มือเดียวนะ
ใช่ใช้มือเดียว
เพราะว่าอีกมือหนึ่งอ่ะเราต้อง control ตรงคอ่ให้หันซ้ายหันขวาอยู่
ใช ใช่นี่อ่ะเนี่ย เห็นไหม
สุดยอด แล้วคิดดูว่าอาจารย์อะ คิดได้ไงว่าจะช่างทุกคนในนี้จะต้องเชิดหุ่นเป็น
อาจารย์ตรวจงานเป็นมิลนะ
มิน
ยังตั้งวงเนี่ยเขาเรียกตั้งวงทุกคนจะต้องวงกอไก่เนี่ยเนี่ยเป็นมิลเอียงหน่อยอีก1
ตั้งวงค่ะ
มิล2 มิลแล้วก็จำไว้
หัวเอียงไปทางนี้อีกนิดนึงซิอย่างเงี้ยเหรอ
นิดนึงอย่างเงี้ยหมุนซ้ายหน่อย
เห็นไหม
นี่
ความละเมียดขนาดเนี้ย
คือของอาจารย์
ค่ะ
ก็เริ่มกอมหนึ่งกอมหนึ่งอาจจะกอไก่ขอไข่ของอาจารย์ก็มี
อ่ะ
กอมหนึ่งเนี่ย
กล่อมหนึ่งคือเอียงตัวไปมาอย่างเงี้ยแต่ทำให้
สองเนี่ยใช่บิดคอนิดหน่อย
มันเหมือนมีชีวิตมันก็ยากแล้วเพราะว่ามืออ่ะมันยังต้องบิดไปบิดมาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ใช่ ใช่ เนี่ยอยู่แค่เนี้ย ใช่
ฉันจะเชิดยังไงให้เห็นนะเห็นละ
มองเห็นไหม ดึงมาเห็นไหม
เห็น
เนี่ยนี่คือกล่อมหนึ่ง
เนี่ย นี่ก็ยังต้องแบบหมุนคออ่ะ
เนี่ยก็นี่กล่อมสอง
สาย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 แต่นี่ยังไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามือยังไม่ต้องขยับอะไรแต่ว่าต้องตั้งวงไว้
ย้อนกลับ ใช่ใช่ จุกเทกเนี่ยจุกเทกเนี่ย แต่พวกนี้ต้องได้พวกนี้ก่อน
ยากมาก
นะแล้วก็ต้อมก็คือเดิน
เดินเดินด้อมด้อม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 
ต้อมนะเดินด้อมๆอ่ะ ใช่เดินด้อมๆเนี่ยแหละ
เชิดเชิดไป
เนี่ยพวกนี้พม่าจะใช้เยอะพวกพม่ารามันพวกนี้จะใช้เยอะ
พวกหุ่นกระบอกพม่าเขาจะสายเยอะๆหน่อยแบบสายเยอะ
ใช่จะใส่เยอะ บางคนจับไม่เป็นมันจะมือจะเป็นอย่างนี้
ไม่
มืออ้อนปวกเปียก นะฮะที่ว่าจับเป็นเขาต้องจับไงก็ได้ให้มันตึง
ค่ะ ให้ตึงให้ไหล่เขามีความแบบค่ะ
ใช่มันคือความยากอย่างนี้แหละ บางคนเชือกไพหลุดเนี้ย
ไม่สวย
เนี่ยโดนหักคะแนนแล้ว1 คะแนน
อ่าค่ะ
แล้วก็ อาจารย์แบบว่าอาจารย์ก็จะให้โอกาสนะ
อืม
วันนี้เชิดหลุดเชิดผิดหยุดให้คนที่เคยเชิดแบบเนี้ย
มาเชิดให้ดูก่อน
มาเชิดแทน
อ่า
ที่ว่าไม่ได้อีกคนเก่าก็กลับมาอย่างเงี้ย
อ๋อ ลองไปเรื่อยๆ
อ๋อจะมีตัวรอง
ค่ะลองไปเรื่อยๆ
ครับผม
หนูอยากให้ดูองค์ที่เครื่องทรงเป็นทองค่ะเป็นทองแท้แล้วเวลาขยับตัวที่พี่ต๋องบอกว่าทำไมต้องเขียน
ตัวนี้องนี้เหรอ อ๋อโอเค
ตัวจิวเวลรี่ให้ออกมามีทิ้งตัวเพราะว่าเวลาขยับตัวลำมันจะได้ไม่แข็ง
ใช่
เนาะ
คือท่านก็จะสง่าหน่อยลำก็สง่าเงี้ย
อันนี้เป็นตอนอะไรคะชนไก่
ตอนประกาศอิสรภาพแล้วก็ชนไก่
อ๋อชุดชนไก่กับประกาศอิสรภาพคือแต่งกายอันนี้
ใช่ คือท่านเนี่ยที่จะหยิบ
หยิบโถน้ำปุ๊บ
โถ โถก็มาชูประกาศอิสรภาพ แล้วก็หลั่งน้ำ
เท ปราบ
แล้วก็จะมีคนเอา ถือคนโทนได้ทีหนึ่ง
ค่ะ
นี่แหละ
ได้
จะเชิดนิ่งๆหน่อย
ค่ะเพราะว่ามันเป็นขรึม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 
ท่านก็จะหงาใช่ จะหงาป่ะ
ค่ะช้าช้าตอนนี้ช้าช้า
นิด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 พอแล้ว จะไม่แบบว่า ใส่ไปใส่มาเหมือนกับฝ่ายพม่าเลย
ค่ะ อันนี้ที่เห็น
มีชักดาบนิดหน่อย
ดึง
มีนิดเดียวแต่ไม่ได้ดึงออกหมดนะ
ชักมาโชว์สิ ค่ะแบบชักปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เหรอเพราะว่ามันจะเสียบกลับมันก็เสียบยากเหมือนกันนะ
ตอนที่ ใช่ เนี่ยแค่นี้แล้วก็เสียบกลับ นะแค่นี้ลุก
อึ๊บ
จะลบกันแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โหเท่ซะไม่มี
ตอนที่ตีไก่เนี่ยก็เราจะเห็นฉากเนี้ย
ค่ะ ชนไก่
ใช่
เพราะตอนชนไก่ก็มีไก่จริงๆเนาะตอนที่หนูดูที่เราเห็นทั้งหมดนะที่เราร้องว้าวกันไม่รู้จะว้าวยังไงกับลวดลายการปักผ้าที่เมื่อกี้พี่ต๋องบอกว่าบางชุด
มีไก่จริงๆ
เป็นปีปีนะคะเกือบ2 ปีนะบางชุดที่เห็นนะแค่ชุดเดียวชุดเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังการทำงานปักผ้าซึ่งปัจจุบัน พี่ไลใช่ไหมเขาก็ยังปักอยู่ที่นี่นะคะตลอดเพราะว่าพี่ต๋องบอกแล้วว่าคือ
ใช่พี่
เรื่องนี้มันยังไม่จบ
ใช่
มันยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นยังต้องมีการปักต่อไปนะเดี๋ยวไปพบกันค่ะว่าช่างปักผ้าเขาเป็นยังไงทำอะไรกันบ้าง
นั่นพี่ไล่มาละ
ได้ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ไลนะคะสวัสดีพี่ไลนะคะ
สวัสดีค่ะ
เบื้องหลัง งานปักสุดอลังการงานสร้างเมื่อกี้แอบถามพี่ไลว่ามีชุดไหนที่นานที่สุดไหมพี่ไลบอกว่านานทุกชุด <laughs> พี่ไลจะเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงจนมันมาเป็นชุดทั้งชุดแบบนี้ให้มันลงตัว
เราต้องปักเกลียวก่อนค่ะตรงนี้แล้วก็เดินไหมจีนค่ะ
ค่ะ ค่ะวัสดุที่มีการปักทุกอย่าง พี่ไลใช้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรดิ้นมัน
ดิ้นข้อ
ดิ้นข้อดิ้นโปร่งไหมจีนที่เขาเรียกว่ากิมเจงอะนะคะแล้วก็จะมี
ไหมจีนค่ะ
ซอยไหมเส้นเล็กๆซี่ๆแบบอันนี้ก็กิมเจงเหมือนกัน
อันนี้คือไหมค่ะ
ไหมหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะใช้เป็นไหมเงินไหมทองดิ้นเงินดิ้นทองทุกอย่าง
ทองใช่
ประกอบกันเป็นทั้งชุดแล้วก็มาแยกเป็นตัวอันนี้ พวก
อันนี้คือนวมคอเขาแยกเป็นต่างหากอีกนวมค่ะ
นวมคอ 1ชิ้น
ใช่ค่ะ
อย่างนี้พี่ก็ต้องปักแยกอีก1ชิ้น
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากแล้วก็มารวบรวมนะคะเป็นทั้งชุดแล้วพี่ก็ตัดเย็บด้วยไหมตัดเย็บหรือว่า
ใช่ค่ะ ตัดเย็บด้วยทุกคนต้องตัดเย็บถ้าเป็นชิ้นส่วนไม้
แต่ละอ๋อแล้วก็พี่ก็จะมาเข้ารูป
ใช่ค่ะต้องมาเข้ารูปอีกที
กับหุ่นที่ยึดเอาไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ยังถอดได้ทุกชิ้นถูกไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถดึงชุดออกมาจากหัวจากอะไรได้ประกอบได้หมดทุกอัน แล้วก็มีอันไหนที่พี่รู้สึกว่ามัน ในบรรดาเขาเรียกอะไรตะเลงผ้าชุดที่พี่รู้สึกว่ามันรายละเอียดแล้วก็ยากที่สุดมีไหม
มันก็ยากทุกอันนี้ก็ยากที่สุดค่ะเพราะมันเยอะต้องมีเป็นผ้าอีกผืนหนึ่งค่ะ
ยากทุกชุด ยากที่สุดค่ะ ค่ะเป็นผ้าอีกผืนหนึ่ง
ใช่ต้องเป็นอีกผืนหนึ่ง
ก็อันนี้เดี๋ยวพอกางออกที่พี่ต๋องบอกว่ามันเป็นรูปสิงห์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นปะ เป็นสิงห์2ตัวชิงดวงแก้วตรงกลางสิงห์ตัวนี้หางขึ้นนี้อันนี้หางขึ้นนี้ แล้วก็ ปีกแมงทับ
ต้องตัดมา ตัดเอง
พี่ไลตัดให้เป็นรูปนี้
ใช่ค่ะเราต้องตัดเลยรูปนี้
เท่าเม็ดข้าวญี่ปุ่นนะเพื่อนๆแล้วเท่ากันทุกเม็ด
ใช่ค่ะ
มันเหมือนใช้เครื่องเลยอะถ้าเราไม่รู้
ถ้าเราตอกมันจะแตกเลยค่ะ
นี่เทคนิค
มันต้องตัดแล้วมันต้องแช่น้ำอุ่นด้วยนะคะแช่น้ำ
แล้วคืออยากให้เห็นนะว่าคือปีกแมงทับของพี่ไลอะเท่ากันทุกอันแต่งตัว อลังการอะความงามก็เกิดจากหัวหุ่นใช่ไหมหัวหุ่นมาเป็นมือไม้เป็นท่าทางแล้วที่สำคัญก็คือชุด ที่เขาสวมใส่มันคือการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นตัวละครแต่ละตัวซึ่งสำคัญมากเพราะว่าดูอะเมื่อกี้หนูเห็นเอาตรงกระบังหน้าใช่ไหมของแต่ละองค์อะ ก็ปักนะ ทุกคนที่เห็นใต้หมวกเนี่ย
ปักหมดเลยค่ะ
ซึ่งจริงๆอ่ะสมมุติว่าหนูแบบถ้าเราเป็นคนง่ายๆเราก็อาจจะ ประดับลายติดลายหรือว่าทำตัวเรือนไปก็ได้แต่อาจารย์ให้ใช้การปักอ่ะพี่งงทำไมอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันต้องเอาไปเย็บคู่กับพวกนี้ค่ะไปเย็บ
ค่ะ
ครับ
มันทำง่ายงานบนพื้นที่ได้ง่ายแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเหมือนเขา
ใช่มันต้องปักค่ะ ค่ะ
สวมใส่สิ่งนั้นอยู่จริงๆอะเนาะ สุดยอดมาก กราบในฝีมือที่แบบว่า
ค่ะ ด้านหลังนี้เราก็
หาตัวจับไม่ได้แล้ว
ด้านหลังนี้เราก็ปักนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวดู ปักเลข5ยังไงให้สวยขนาดนี้ สุดยอดมากนะมีอักขระมีอะไรนะคะเนี่ยแหละคือหัวใจหลักนะคะของงานหุ่นตอนนี้เราก็กำลัง ให้พี่ไลเอางานที่พี่ไลกำลังปักนะคะมาให้ดูนี้เป็นลายอะไรคะพี่
อันนี้มังกรค่ะเป็นผ้าคลุมช้าง
ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการทำนะคะยังปักไม่เสร็จนี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูด้านหลังนะ
เวลาเนี่ยคือเวลาตรวจงานด้านหลัง
อ่ะ ตรวจงานค่ะ เรียบร้อยมากทุกคน นะคะนี่คือด้านหลังก็จะเป็นลายมังกรเลยอันนี้คือปักอย่างถูกต้องนะคะแล้วดูนะปมยึกยักษ์ใหญ่ๆไม่มีเลยนะคะอันนี้คือเป็นการปักผ้าแบบ เรียบร้อยแบบเรียกว่าชั้นสูงของแท้นะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะไอ้เส้นนี้นะที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นเส้นใหญ่ๆเนี่ยมองอะเหมือนปักง่ายใช่ปะแต่ว่าพี่มาดูใกล้ๆมันจะเป็นได้นะเนาไปทีละคืบทีละคืบนี้ก็คือประมาณ1มิลหรือ2มิลเท่านั้นนะคะแล้วถ้าช่างปักเขาจะแบบ
ต้องกะระยะฝีเข็มให้
เท่ากันทั้งหมด
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะมันถึงจะเป็นงานที่ประณีตเรียบร้อยแล้วก็สมกับเป็นงานที่บ้านช่างของอาจารย์จักรจริงๆก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยนี่คือเบื้องหลังความงดงามเพียงเสี้ยวเดียวนะคะที่ Inside Art เอามาให้ได้ดูกันแบบพิเศษจริงๆแบบรายการอื่นไม่เคยได้ถ่ายอะไรแบบนี้เลยไม่มีใครเคยเห็นช่างปักผ้าด้วยอันเนี้ยเอามาให้ดูตัวเป็นๆเลยว่านี่แหละปรมาจารย์ของแท้นะคะอยู่ที่นี่นะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่ที่เอางานมาให้พวกเราดูกันนะคะ โอ้ย อีกไฮไลท์สำคัญเลยของ Inside Art วันนี้นะคะ ก็คือหุ่นตุ๊กตานางกวักนะคะ ที่เรียกว่าตุ๊กตาเพราะว่าเป็นตุ๊กตาจริงๆพี่ก็คือไม่ได้เหมือนกับหุ่นกระบอกแล้วขยับเขยื้อนไม่ได้
ความจริงแรงบันดาลใจอาจารย์เนี่ย มันเริ่มมาจาก ตุ๊กตาพระเมรุ
ค่ะ
เป็นเรซินนี่แหละเป็นที่เป็นชิ้นๆนะมันไม่ได้ปั้นเป็นท่ามันต้องต่อเป็นชิ้นเพราะไม่งั้นจะนุ่งผ้าไม่ได้
อ๋อเป็นเหมือนงานโมเดล
ขาเขอเนี่ยต้องต่อเป็นชิ้นหมด
ค่ะก็คือถอดทุกอย่างออกถอดออกได้คือนุ่งผ้านุ่งอะไรเสร็จถึงสวมหัวเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมคะพี่
คือต้องแต่เป็นชิ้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 นกันเนี่ยเพราะไม่งั้น
อันนี้ก็คือออกแบบโดยอาจารย์จักรพันธ์เองแล้วก็ท่านทำเองด้วยไหมคะชิ้นนี้
ทำเอง
แล้วก็คือหน้าตาทุกอย่างก็คือฝีมือท่านเลย
ทาง ความจริงงานตุ๊กตา รุ่นเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ใครเป็นเจ้าของก็ตามเนี่ยเป็นอาจารย์ลงมือทั้งนั้น คือลูกศิษย์ก็ช่วยกันนะหลายคนที่ไอ้คนที่ปักเปิกเนี่ยแต่เวลาประกอบเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ต้องควบคุม
ประเมินค่าไม่ได้นะคะ
ฮะ
สุดสุดแท้สุดไม่รู้จะพูดไงว่ามันสุดเกินคำว่าสุดไปมันเหมาะสมแล้วที่
เนี่ยลายเลยลายอะไรไปปักอะไรเปิกเนี่ยอาจารย์ออกแบบเองหมด
เดียวที่เดียวเท่านั้นจริงๆนะคะ
ฮะ ฮะ
ที่นี่ที่เดียวเพราะว่าอันนี้ก็คือดูงานศิลปะมาหลายที่นะที่ก็ไม่ซ้ำกับที่ไหนจริงๆว่าเขาเรียกว่าเป็น เอกลักษณ์ของบ้านอาจารย์เลยก็คือจริตจัก้านนะคะแล้วก็ความละเอียดถี่ถ้วนทุกอย่างไม่ปล่อยผ่านเลยแม้แต่หนึ่งกระเบียดนิ้วเมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วว่านับตรวจงานกันเป็นมิล
จริงอาจารย์ตุลเนี่ยตัวงานเนี่ยไม่ใช่งานเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะงานใหญ่งานจิตรกรรมเนี่ย
ค่ะ
เป็นบินถ้าเผื่อยังไม่เข้าตาแก
ก็แก้
หลอกแกไม่ได้หรอกบอกว่าแก้แล้วเนี่ยแกบอกยัง
อ๋อ
เนี่ย
ความละเอียดนี้นะคะที่สวรรค์ให้กับอาจารย์มาว่าลูกศิษย์ที่ได้อยู่นะคะรายล้อมหรือได้วิชามาก็ถือว่าเป็นผู้ที่
ค่ะ
มีบุญนะสำหรับหนูก็คิดว่ามันยากที่จะเกิดคนแบบนี้ขึ้นมาในหลายๆปีจะมีสักคนหนึ่งที่เขาเก่งรอบด้านนะอาจารย์แล้วก็ มีความละเอียดมีความซาบซึ้งถึงความงดงามแบบละเมียดละไมมากๆจริง
โอ้ยขนาดป่วยแล้วเนี่ย พูดไม่ค่อยจะถนัดเนี่ยนะ
ๆค่ะ
คุม ทศกัณฐ์เนี่ย
ค่ะ
และไอ้ผ้าห้อยเนี่ย คือเขาตัดมาเป็น เขาไม่ได้มีรอยย่นไง
ค่ะ
เขาใส่ลงเลื่อยเป็นฉลุแล้วติดมาเลยแบบรูปเขียนเงี้ย
ค่ะ
อาจารย์ตรวจงาน อาจารย์ดียัง
อ๋อตอนนั้นก็คือ
พูดไม่ถนัดแล้ว
ค่ะแต่ว่าก็ส่ายหัวอยู่ว่ายังไม่พอใจ
ยังบอกเบาๆอาจารย์ บอกมันเพราะอะไรอ่ะมันแข็งไปใช่ไหม เอาไปต้องไปดัดให้มันเป็นเหมือนผ้าย่นเยินอะไรมา
ค่ะเป็นธรรมชาติ
ริ้วมาหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปได้ยังได้
ใส่เข้าไปใหม่
เนี่ยแกดูละเอียดนะแกไม่ได้ดูแบบ ป่วยเปื่อยแกก็ไม่ปล่อยอ่ะแกลืมหมดเรื่องความป่วยแกจะตาขึงขึ้นมาเลย
ค่ะก็ถือว่าเป็นจิตวิญญาณของอาจารย์ส่วนหนึ่งที่มีความผูกพันแล้วก็รักกับงานทุกๆอย่างที่ทำแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนแล้วก็คือเหมือนว่าใส่ใจเป็นคนใส่ใจตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงทุกวันนี้ที่อาจารย์อาจจะชราแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วแต่ว่าก็ยังมีความรักความเป็นห่วงทุกอย่างลูกศิษย์ทุกคนงานทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมตามปกติเหมือนที่พี่ต๋องบอกว่าถ้าพูดเรื่องงานแล้วจะ
นะ
รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมานิดนึงเลยนะคะ
ใช่ พูดถึงงานพูดถึงลูกศิษย์พูดถึงอะไร เช่นเขาถามว่าสุธีปมเนี่ยอะไร ปากหมา
ก็จะรู้สึกขึ้นมาเลยว่าตลกหรือสนุกหรืออะไร
พูดได้ทันทีแปลได้ ตรงนี้แปลไม่ได้ตรงอื่นแกไม่พูดนะแกจะเฉยเนี่ย
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีก
ว่าอะไรมีมุกมีอะไรเนี่ยแกจะพูด
เป็นสมอาจารย์เนี่ย เป็นสมบัติของแผ่นดินจริงๆหมายถึงตัวอาจารย์เองนะคะก็เหมาะสมกับ ตำแหน่งที่ท่านได้รับมาแม้ว่าตำแหน่งจะไม่ได้สำคัญอะไรกับท่านก็ตามแต่ว่าคิดว่าตำแหน่งศิลปินแห่งชาตินี่ยังน้อยไปซะด้วยนะสำหรับหนูนะ
อาจารย์ได้อีกตำแหน่งก็คือ52 1 ใน 52ในช่างเอก
ค่ะ
รัตนโกสินทร์
ค่ะ
จากรัชกาลที่1ลงมา
ค่ะ
200 ปีเป็นคนที่52
ไม่แปลกใจนะคะแล้วก็วันนี้ขอบพระคุณนะคะพี่ต๋องแล้วก็ขอบพระคุณมูลนิธิมากนะคะที่สละเวลาให้กับเรารายการ
นะ
Inside Art นะคะอยากจะชมอะไรอีกที่นี่จริงๆแล้วมีอีกมากมายหลายสิ่งมากวันนี้พูดวันเดียวไม่หมดนะคะอาจจะต้องติดตาม EP ถัดไปฝากไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะพี่ต๋องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คืออาจารย์เนี่ยจะมีสิ่ง พิเศษที่อยู่ในตัวท่านคือสามารถใส่ความรู้สึกลงไปได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างดูรูปนี้เนี่ย
ค่ะ
สังเกตดิ หนูสังเกตดิว่าเนี่ย เหมือนเขาคุยกันได้เลยนะสามคนเนี่ย
เหมือนมีเสียงอะจุกจิกอยู่ข้างใน
คนเนี่ยคนที่ยืนเนี่ยเหมือนเขาเกรงว่าเอ๊ะ
ค่ะ
จะติดกูตรงไหนวะเนี่ยตั้งใจทำไอ้นั่นก็พยายาม
ค่ะ
เนี่ยมันมีความรู้สึกนะว่าพยายาม ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกอะไรเนี่ยคำมาคอมเมนต์ที่จะทำให้นุ่นก็ยืนเนี่ยมันมีชีวิตหมดเลยแกทำทั้งนี้แกเขียนได้อย่างฉับไวด้วยนะไม่ใช่ช้านะ
ค่ะ ค่ะ